พี่พลก็ดีใจนะครับกลับมาเล่นละครจริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ได้แบบ มีกำแพงว่าจะไม่รับหรืออะไรนะครับแต่มันเป็นเหตุปัจจัยมากกว่านะครับมันก็จะมีละครเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ส่วนมากก็จะดูบทด้วยว่า มันเหมาะกับเราหรือเปล่าคืออะไรถ้าเกิดสมมติมันไกลตัวเกินไปหรือว่าไม่เหมาะพี่พลอาจจะไม่รับเพราะว่าพูดตรงๆว่า เราก็รู้ตัวว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เล่นละครเยอะมากนะครับเพราะว่าพอพอเราทิ้งช่วงมาแล้วก็จะทิ้งช่วงนานเลยงั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นคนที่เล่นละครเก่งลงไปแล้วกระโดดแล้วเล่นได้เลยคือมันเหมือนต้องลงไปเคาะสนิมหรืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะ
อืมค่ะ
เลือกแต่ละครที่เรามั่นใจว่าเราไม่ลงไปทำให้ production เขาเดือดร้อนนะครับในแง่ของการที่ว่าไปไปแล้วต้องเล่นให้เขาได้จริงๆก็เท่านั้นเองครับ
บทอะไรแบบนี้มีผลในการตัดสินใจแค่ไหนอะคะว่าจะต้องเป็นบทนี้หรือไม่มี
มีครับจริงๆแล้วพี่พลก็จะช่วยกันดูกับพี่กบซึ่งเป็นผู้จัดการพี่พลนะครับบางทีพอไปถึงที่พี่กบแล้วพี่กบก็จะบอกว่าตรงนี้อย่าเพิ่งเล่นเลยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบว่าดูแล้วไม่เหมาะหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลจะเหนื่อยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องของของเหนื่อย ในตัวเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรอกแต่เรามองในในภาพรวมว่าเวลาที่เขาจะเลือกเราไปเล่นเนี่ยเขาคงจะต้องคาดหวังแหละนะครับเพราะพี่พลเป็นคนที่ไม่มีสังกัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าค่าตัวเราก็จะไม่ได้ก็เรียกว่ากลางๆแหละครับไม่ได้ถูกไม่ได้แพงแต่ก็นักแสดงในปัจจุบันเนี่ยเยอะแล้วก็คือคนที่อยู่ในอายุรุ่นเดียวกับเราหรืออะไรเงี้ยครับก็เรียกเรียกว่ามีตัวเลือกหลายตัวแต่บางคนเนี่ยอาจจะเล่นละครบ่อยกว่าเราแล้วก็มองว่าบางคนอาจจะเหมาะสมกว่าเราหรืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะดูดูว่ามันมีความเหมาะสมจริงๆในเรื่องของเวลาในเรื่องของที่ว่าเรารับแล้วเราต้องมั่นใจว่าเราทำได้
มีบทไหนที่เดี๋ยวที่เมื่อกี้บอกว่าอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเล่นเลยอะไรเงี้ยมันเป็นบทประมาณไหนอะคะบทที่เราไว้ก่อนปฏิเสธแน่นอน
เออ ปฏิเสธ คือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วบางทีก็จะมีแบบว่ารับเชิญบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดสมมติรับเชิญบางทีพี่พลไม่ได้เป็นคนรังเกียจเรื่องรับเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ดูว่ารับเชิญแล้วรับเชิญไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางบทที่มันไกลตัวอะไรเกินไปก็คือส่วนมากจะมาไม่ถึงพี่พลพอพี่กบรับสายแล้วพี่กบก็จะอาจจะแค่บอกมาว่า
ค่ะ
production นี้เขาติดต่อมาแต่แต่ไม่ได้รับนะคิดว่าแบบว่าพี่พลอย่าเพิ่งเล่นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนตัวก็คือ เอ่อพอมาถึงอายุตรงนี้พี่พลก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้แบบว่าเหมือนว่าตั้งกำแพงว่าเราจะไม่เล่นหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่เนื่องจากว่า เราทำ production ของเราเองด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็น production เล็กๆเงี้ยแต่สัปดาห์หนึ่งมันก็จะกินเวลาไปละ สี่ห้า วันดังนั้นมันก็จะเหลือเวลาที่ไม่เยอะบางทีพี่กบเวลารับละครก็จะคุยกับกองละว่าแบบว่าอาทิตย์หนึ่งถ้าเปิดถ่ายกันสามวันพี่พลขอไป วันหนึ่งได้ไหมสองวันได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับเราก็จะมีข้อจำกัดตรงนั้นด้วยเพราะว่าจะเป็นคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของการพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับด้วยอายุอะไรที่พี่พลว่าพอมันมากขึ้นแล้วเราก็ต้องพยายามสมดุล ไลฟ์สไตล์ของเราในเรื่องของงานด้วยหรืออะไรเงี้ยครับให้เหมาะกับตัวเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฝืนทำอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราเหนื่อยเกินไป
แสดงว่าพี่พลเป็นคนมีวินัย ในการดูแลตัวเองด้วยเลยใช่ไหมคะ
ส่วนตัวคิดว่ามีนะครับส่วนตัวคิดว่ามีให้เวลากับการออกกำลังกายค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางทีจริงๆที่บ้านครอบครัวพี่พลเองก็ยังไม่ได้กดดันนะครับบางทีเขาก็ถามว่าทำไมไม่ทำตรงนี้ให้เยอะขึ้นทำไมไม่ไปทำตรงนี้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่กลับมองคนละอย่างคือเนื่องจากว่าเอาจริงๆพอเราอายุขึ้นเลขห้าแล้วอะ เราเริ่มเห็นอะไรเยอะเราเริ่มจะต้องไปงาน ของเพื่อนๆหรืออะไรคนรู้จักที่มันใกล้ตัวแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำงานหนักมาตลอดเนี่ยเงินเราก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เป็นคนไม่ไม่ใช้เงินเป็นคนไม่ซื้อของเยอะที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเงินที่เรามีอยู่นะเอาจริงๆอยู่ถึงวันสุดท้าย เราเราเชื่อว่าเราไม่ไม่ขัดสนอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปิดโอกาสให้เราเลือกได้อย่างมีสติมีสติในที่นี้พี่พลไม่ได้มองว่าของบางอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำนะแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่ามันล้นมือของเราที่มันจะทำให้เรา ทำได้ไม่ดีหรืออาจจะไม่มีเวลาพอหรืออะไรเงี้ยครับเราก็อาจต้องยอมตัดใจนะครับเพราะว่าพี่มองว่ามันเป็นธรรมชาติของทุกคนแหละครับของทุกตัวงานว่า ของเก่าไปของใหม่มาเราไม่สามารถอยู่ได้ยืดเวลาได้ไหมยืดได้แต่วันหนึ่งมันก็ต้องไปเหมือนกันมันมันคือสัจธรรมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่มันอยู่ที่หลายๆอย่างนะพี่ว่ามันอยู่ที่ใจด้วยในเรื่องของการทำใจของเราว่าเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่ามันคือธรรมชาติ ร่างกายเราเรายังรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเราเองให้ดีด้วยครับ
อย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการใช้เงินด้วยค่ะ
อืม
พี่พลรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเป็นคนใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขี้เหนียวนะพี่เป็นคนที่แบบว่าเอาจริงๆเวลาคนมาบ้านเงี้ยแล้วบางทีคนแบบว่าพี่จะเป็นคนมีเครื่องครัวเยอะอย่างเงี้ยครับคนนั้นบอกเอ้ยตัวนี้ดีจังเลยทำอะไรอะไรเงี้ยบางที
ค่ะค่ะ
นั่งทำอาหารกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกดีจังเลยเดี๋ยวจะไปซื้อบ้างบางทีพี่บอกเอาไปเลยพี่ให้
อืม
เออเพราะพี่มีตัวที่เป็นตัวทดแทนตัวนี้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 อยู่เนื่องจากว่าพออาชีพเราเราทำอาหารเนี้ยครับเราก็จะมีคนที่ให้ของเรามาค่อนข้างเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่พออายุเยอะแล้วเป็นคนที่ไม่ติดกับเรื่อง วัตถุ
อืม
ซึ่งตรงกันข้ามกับตอนที่พี่เป็นสมัยที่แบบ
วัยรุ่น
ยี่สิบ สามสิบอะไรตอนนั้นนะครับเป็นนักสะสมเลยสะสมนู่นสะสมโปสเตอร์สะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมาถึงจุดหนึ่งอะบริจาคไปเกือบหมดเลยหลายๆอย่างก็ให้คนอื่นให้คนที่เขาเห็นค่า พี่เริ่มรู้สึกว่าการแบกอะไรพวกนี้ไว้อะมันเหมือนแบบ มันหนักอ่ะ มันเหมือนว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีภาระอะไรอยู่ในหัวก็ไม่รู้
มีห่วงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีห่วงมีอะไรก็ไม่รู้ว่าว่าแบบว่าเกาะติดกับของอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องอะครับ เหมือนว่าเมื่อก่อนเวลาซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตาม ถ้าเกิดของแพงเนี่ยก็จะกังวลและ ซักต้องซักแยกออกไปซักแห้งหรืออะไรหรือเปล่า หรือว่าบางทีแบบแม่บ้านที่บ้านพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไปซักแล้วเสียอะไรเงี้ย หงุดหงิดโกรธเขาอีก เอาไปเข้าเครื่องอบแล้วหดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสมัยนี้ก็แบบ ถ้าเผื่อมันซื้อใหม่ได้ก็ซื้อ แต่ส่วนมากก็ไม่ซื้อ เพราะว่าเราเคยมีครั้งหนึ่งแล้วเราก็มีความรู้สึกมันไม่จำเป็นต้องมีแล้วเลยอะไรเงี้ย จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยติดกับเรื่องพวกนี้ คือ พี่พลรู้สึกว่า mindset ไอ้หัววิธีการคิดของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากจากวันที่เราเด็กๆนะครับ พอโตขึ้นเราเราเริ่มเห็นสัจธรรมว่าแบบว่า คนบางคนที่ยังไม่ควรจะไปยังคุยกันอยู่หรือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
อยู่เฉยๆเขาก็เป็นสโตรกหรือเขาก็เป็นอะไรไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มมีความรู้สึกว่า ทุกทุกเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย เราควรจะดีกับคนที่เราจะควรจะดีด้วย หมายถึงครอบครัวนะครับ หลายๆครั้งที่เขาขอเวลาเรามาว่าแบบว่าทานข้าวร่วมกับในครอบครัวนะ วันนี้ไหว้พ่อไหว้แม่อะไรก็แล้วแต่ เมื่อก่อนบางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ๊ยเราติดเวลาเราติดงานหรืออะไรเงี้ยครับ พักหลังพี่พลมีความรู้สึกว่าถ้าเลื่อนได้ถ้ากันเวลาให้ที่บ้านได้มันเป็น มันเป็นเวลาที่มีคุณค่านะ เราควรจะให้เขาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามจะทำ มันมีอยู่เวลาหนึ่งที่พี่พลทำงานมาจนรู้สึกว่าแบบว่าถามตัวเอง เฮ้ยเราไม่มีเพื่อน เราไม่มีเพื่อนเลย พี่พลเป็นคนที่แบบว่าเพื่อนสมัยเด็กๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหายหมดละนะครับ จะมีจำได้ก็แค่บางๆช่วงมัธยมต้นหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีบ้าง ก็จะจำได้แต่คนที่อยู่ในวงการว่า เอ๊ะ คนนี้ที่เรียนมากับเราเป็นพิธีกร คนนี้เป็นนี่ คนนี้เป็นนี่ อะไรเงี้ยครับ มาช่วงแบบมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับ ไม่ติดต่อกับใครเลย เวลาเขามี กลุ่มของที่มหาวิทยาลัยอะไรก็ไม่เข้าร่วม จนวันหนึ่งแบบว่าอยากจะไปเข้าร่วมกับเขา จำอะไรใครไม่ได้เลย
อืม
จำอะไรใครไม่ได้เลย จำ หรือว่าไปเจอกันตามห้างมีคนเข้ามาทักเนี่ยครับ จำได้น้อยมาก จนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเผื่อสมมติเราทำงานหนักจนเรามีมีเงินเยอะที่ดูแลตัวเองได้อะไรหลายๆอย่างได้ แต่เราไม่มีเพื่อน
อืม
มัน มันดูแล้วน่าหดหู่เหมือนกันนะครับ แล้วพี่พลเองเนี่ยเวลาที่ตอนที่เล่นละครมาเนี่ย เราจะไม่มีเพื่อนในวัยเดียวกัน ไม่รู้เป็นไรครับ อาจจะเป็นนิสัยเพราะว่าชอบพูดกับผู้ใหญ่
อ๋อ
ชอบคุยกับผู้ใหญ่ ดังนั้นเพื่อนพี่พลก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นพี่ขึ้นมา
โต
อย่างเงี้ยครับ รุ่นพี่บุ๋ม พี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราจะรู้สึกว่าแบบเราจะคุยด้วยพี่ปุ้ย พี่อูน พี่เหมียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะสนิทกับผู้ใหญ่ เพราะว่าเราเข้ามาในวงการ แล้วเราเล่นละครกับคนที่เขาผู้ใหญ่กว่าเรา เราจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กตลอดเวลา เรากล้าที่จะคุยกับเขาหรืออะไรมากกว่าคนในรุ่นเดียวกัน อันนี้เป็นบุคลิกของพี่พลอยู่แล้วนะครับ พอโตขึ้นมาวันหนึ่งเรารู้สึกโหลงมากว่า เฮ้ย เราไม่มีเพื่อนนะครับ เลยค่อยๆกลับมา เปิดใจ recruit เพื่อนเข้ามาในชีวิต รับเพื่อนเข้ามาในชีวิต ใหม่อย่างเงี้ยครับจากเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนมหาลัยสมัยที่พี่พลเรียนธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็มา reconnect กับเขาอย่างเงี้ยครับเหมือนว่ามีหนึ่งมาลิศซึ่งหนึ่งมาลิศเอาจริงๆตอนสมัยที่เรียนนะครับก็ไม่สนิทกันเลยคือคือคือหมายถึงเจอกันบ้างแต่เจอกันในกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือว่าจะมีเพื่อนที่มาทางหนึ่งนะครับอีก
อ๋อ
สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆกลับมา reconnect กันว่าแบบว่าเอ้ยไปกินข้าวกันหรืออะไรเงี้ยเออไปไปแบบ อืมขับรถไปบางแสนไปกินข้าวแล้วกลับมาบ้างหรืออะไรเงี้ยเพราะมีความรู้สึกว่าแบบว่าชีวิตไม่มีเพื่อนเลยมันมันน่าหดหู่เหมือนกันเริ่มที่จะขอไลน์สร้างกลุ่มขึ้นมาเล็กๆพี่พลเริ่มที่จะแบบว่าออกไปทำอาหารแล้วไปเจอกับกับคนอะไรใหม่ๆบางทีที่เรารู้สึกว่าเออวัยใกล้กันแล้วคุยกันรู้เรื่องเริ่มที่แบบว่าเออเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับฟอร์มกลุ่มขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าเออชีวิตอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันแบบว่าสักเดือนหนึ่งเจอกับเพื่อนเดือนละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือกลุ่มนี้แบบว่าเอ่ออาทิตย์เว้นอาทิตย์นะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับให้ให้มันรู้สึกว่าชีวิตมัน
เจอกันบ้างอืม <chuckles> อ๋อ
balance มีมีอะไรที่มากกว่า มากกว่างานอย่างเดียวและส่วนตัว ชอบชีวิตแบบนี้มากกว่า
ที่มีเพื่อนใช่ไหมหมายความว่าชอบชีวิตที่มีเพื่อน
ครับ ที่แบบมีเพื่อน <laughs> ที่แบบมีเพื่อนแล้วก็คือมองย้อนกลับไปว่าโอ้โหที่ผ่านมาเราเป็นคนอำมหิตเหมือนกันนะ คือแบบว่าคือคือเอาจริงๆไม่ค่อยสนใจในเรื่องของของของเรื่องของมิตรภาพในแง่ของเพื่อนเราไปคิดแต่เรื่องของงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับเวลา
อืม ทำงานหาเงิน
หางานหาเงินเวลาที่เหมือนว่าอะไรเขาเลี้ยงรุ่นอย่างเงี้ยครับพี่พี่พลอยู่ธรรมศาสตร์รุ่นสามหนึ่งนะครับเป็นรุ่นปู่แล้วอย่างเงี้ยเวลาที่เขามี reunion อะไรกันอย่างเงี้ยก็นั่งคิดแต่ว่าไม่อยากไปเราเป็นนักแสดงเดี๋ยวเราไปแล้วมีแต่คนขอถ่ายรูปแล้วมันจะไม่สนุกนะหรืออะไรเงี้ยไปคิดอะไรก็ไม่รู้ว่าติดติดอยู่กับตัวตนความเป็นพลนะนะครับจนไอ้ไอ้ตัวตนความเป็นพลเนี่ยวันหนึ่งมันก็จางๆไปแหละนะครับแต่ทุกวันนี้ถามว่าเจอเจอเพื่อนเก่าๆก็พยายามพยายามมากๆที่จะมีความรู้สึกก่อนอื่นเนี่ยจะบอกเขาเลยว่า
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณนะที่เข้ามาทักเอ้ยขอโทษนะจำไม่ได้ช่วยหน่อยดิเออนายเป็นเพื่อนกับใครอะไรเงี้ยพยายามจะ reconnect เออแลกไลน์กันไว้มีอะไรทักทายกันได้อะไรเงี้ยครับเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้ความผิดพลาดที่เราเคยทำมันไม่ได้เรื่องใหญ่โตเอาจริงๆคอขาดบาดตายเพราะฉะนั้น วันเนี้ย อะไรที่เราดึงสายสัมพันธ์อะไรกลับมาได้บ้างเราก็พยายามทำ
mindset เปลี่ยนตอนอายุห้าสิบกว่าเหรอคะพี่พล
โอ้เออไม่ใช่พี่พลว่าพี่พลจริงๆแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแบบพลิกหรอกมันเปลี่ยนแบบว่าค่อยๆมานะครับปกติแล้วเหมือนเวลาพี่พลไปเที่ยวเนี่ยเป็นคนชอบซื้อ souvenir <laughs> ซื้อของที่ระลึกไปเที่ยวประเทศนี้เมืองนี้กลัวจะจำไม่ได้ต้องซื้อของที่มีโลโก้เนี่ยซื้อมาจนแบบว่า ซื้อมาจนแบบเยอะมากอะแล้วในที่สุดมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันกลายเป็นเหมือนว่าคุณต้องซื้อเพราะคุณเคยซื้อมาก่อนคิดออกมาแม้ว่าไปไปไปเที่ยวประเทศนี้ไปเที่ยวยุโรปไปเที่ยวเมืองนี้อุ้ยเมืองนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้ประทับใจด้วยแต่ต้องวิ่งไปซื้อไอ้ของที่ระลึกอันเนี้ยเพราะว่าฉันสะสมมาแล้วคิดออกมามันมันเลยกลายเป็นเหมือนทำตัวเลขแล้วอะแล้วพอซื้อมาแล้วก็ไม่มีที่เก็บเอาไปเก็บใส่ลังวันหนึ่งนั่งมองแล้วถามตัวเองอะ
อ๋อ อ่ะ
ทำอะไรอยู่ หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปดูละครเวทีเป็นคนชอบดู musical นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยดู musical ดูเหมือน ดูเหมือนเรียกว่าอะไรเดียดูเหมือนสะสมสแตมป์อะดูเหมือนสะสมตัวเลขแล้วก็นั่งจดว่าฉันดูมากี่ร้อยเรื่องแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วทุกเรื่องที่ไปดูจะต้องซื้อโปสเตอร์ซื้อนั่นคือสะสมไปเยอะแยะเลยจนมาวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เอาจริงๆก็ไม่ชอบแต่ซื้อทำไมก็ไม่รู้ซื้อเพราะบอกว่าตัวเองไปดูมาแล้ว
อืม
มาถึงวันหนึ่งอะพี่โทรหาพี่แจ๋วอะครับป้าแจ๋วบอกป้าแจ๋วป้าแจ๋วมาเอาของพลไปหมดเลยพลให้พลไม่เอาแล้ว แกยังทุกวันนี้แกยังบอกเลยว่าถ้ามีวันไหนพลอยากมาเอาคืนเอาไปคืนไปเอาคืนได้หมดเลยนะเพราะแกก็คงงงอยู่เฉยๆเอาของสะสมมามาให้แกหมดเลยเพราะตัวพี่เองพี่ก็มีความรู้สึกว่าอยู่กับแกแล้วมีค่ากว่าแล้วก็ลองเราเราเรามีความรู้สึกว่าเราจะลอง ทดสอบใจของเราดูว่าถ้าเกิดเราไม่ติดกับของพวกเนี้ยแล้วเรารู้สึกยังไง
อืม
ก็ก็โอเคพี่มีความรู้สึกว่าสบายตัวมากแล้วก็ก็เลยกลายเป็นคนประเภทเนี้ย มาเรื่อยๆทั้งในเรื่องของเสื้อผ้าทั้งในเรื่องของอะไรก็ตามถ้าคนมีอันนี้สวยจังไปที่ถอดให้เขาไปเลยอยู่ชอบใช่ไหมดีใจจังเลยอะไรเงี้ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าไอ้ของที่บางทีเราใส่สมมตินะครับใส่มาสองสามครั้งแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อ๋อ
ไอ้ใส่ครั้งแรกกับใส่ครั้งที่สามอะฟูไม่เท่ากันละ
อ่าอ่า
ใจด้านไหนอย่างเงี้ยครับแล้วพอมีความรู้สึกว่าเพื่อนบอกว่าสวยจังเลย มันไปฟูที่คนอีกคนหนึ่งเอ้ยของเรามันมีค่าแล้วก็คือว่าบางทีพอถึงวันเกิดเขาเราอาจจะคิดไม่ออกก็ได้ว่าซื้ออะไรให้เขาดีว่ะอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องไปทำดีกับคนคนนั้นในวันสำคัญของเขาแต่ถ้าเกิดในวันนั้นเนี่ยเขามีอะไรที่ที่เราทำให้เขามีความรู้สึกว่าดีใจได้ทำไปเลยดีกว่าตั้งแต่วันนั้นครับ
อ๋อ ให้วันอื่นก็ได้อืม เหมือนสละอะไรได้อย่างเงี้ยเหรอคะพี่พลเหมือนยิ่งอายุ เท่าเลขห้าเหมือนเราสละอันนั้นสละอันนี้ได้เพราะเราเหมือนเข้าใจชีวิตสัจธรรมชีวิตอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะแบบนี้หรือเปล่า
สละอะไรได้ไหมหรอ ฟังแล้วรู้สึกยังไงอะสละได้ไหมอะ
ใช่ค่ะเหมือนคน
มันก็มีของเยอะนะที่พี่สละไม่ได้
อ๋อมีมีอะไรคะที่
ไม่รู้เหมือนกันถามถ้าถ้าเกิดถามพี่ทุกวันเนี้ย พี่ก็ยังกลัวตายนะเอาจริงๆทั้งที่รู้ว่าทุกคนต้องตายแต่พี่คิดอยู่ทุกวันเลยว่าถ้าเกิดมาถึงวันนั้นอะใน
อ๋อ
moment ที่เรารู้แล้วว่าพรุ่งนี้เราจะต้องไปละโอ้ยเราจะเราจะตื่นเต้นกับคำว่าไปยังไงหรือเปล่า
อ
เราจะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งหรือเปล่าทั้งที่แบบว่าก็ชอบอ่านหนังสือหรือว่าบางทีก็ฟังคนอื่นพูดอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะถ้าเปิดตาม
ื ม
concept เขาก็จะบอกว่าอย่าไปกลัวเลยมันก็เหมือนเปลี่ยนบ้านใหม่บ้านเก่าที่มีมาโทรมแล้วแต่มันเป็นแค่ concept คิดออกไหมครับพอถึงเวลานั้นพี่ว่าคนที่จะต้องไปจริงๆหรือจะต้องเปลี่ยนอะไรจริงๆเนี่ย มันไม่เหมือนกับมันมันเหมือนทฤษฎีอะกับของจริงอะครับมันก็จะไม่เหมือนกันแต่พี่ว่าด้วยความโชคดีของพี่ก็คือว่าพี่พลพี่น้องเยอะแต่พี่คนที่ติดกับพี่อะพี่ชายพี่เป็นพระอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราเองทำอะไรที่แบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เนี่ยครับคนรอบข้างก็จะไปกระซิบท่านท่านก็จะรีบกลับมาที่พี่คือเมื่อก่อนเนี่ยนานละช่วงแรกๆเลยที่เพิ่งมี Facebook เนี่ยพี่ก็จะใช้โซเชียลมีเดียเป็นที่ระบายอารมณ์ จำได้ว่าเคยทะเลาะกับรปภที่ตึกสยามสแควร์วันที่เราไปเปิดร้านอาหารอยู่ทะเลาะอะไรยังไงก็ไม่รู้ถ้าตอนนั้นเราเปิดร้านเราก็มีความรู้สึกว่าเรามาเช่าที่รปภกล้ามาว่าเราอย่างนี้ได้ยังไงถ้าเผื่อสมมติเราไม่ทำให้เขาออกเนี่ยคือเราจะนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่องเขาเขียนด่าเขาเป็นแบบเป็นหน้า เอ สี่ เลยเลยอะไรอย่างเงี้ย หลวงพี่โทรมาถามว่าพลพลเป็นอะไรพลทำไปทำไมผลสุดท้ายที่พลคือบางทีเนี่ยตอนที่เราทำอะเราไม่ได้คิดถึงฮะว่าทำไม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 ทำไปอะไรแค่มีความรู้สึกว่า แค่มีความรู้สึกว่าต้องระบายอะไรบางอย่างอะเหมือนแบบ เอามีดปักตุ๊กตาหรืออะไรก็ไม่รู้หรือทำอะไรก็ไม่รู้ให้มันแบบว่าระบายออกไปได้แล้วพอแบบ เราสงบลงอะแล้วเราก็ถามเราก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยตัวตนเราทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันน่ากลัวจังเลยถ้าเกิดเราเจอเราในอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่เราก็รู้สึกเรากลัวตัวเราเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในวันนั้นพี่ชายพี่พลก็บอกว่าเอาลงเอาลงก่อนเถอะแล้วพลลองถามตัวเองถามไปเรื่อยๆว่าทำไมทำไมทำไมต้องการอะไรแล้วมันเกิดอะไรเชื่อไหมว่าวันนั้นนะพี่พลลองใจแข็งดู ลองกลับไปขอโทษเขา
อ๋อ
ว่าแบบว่าขอโทษนะพี่ก็ใจร้อนไปเองเขาก็เบาลงทันทีเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ของบางอย่างเวลาที่เรามีสติแล้วเราทำไปเนี่ย มันก็มีไม่ได้เรียกว่ารางวัลหรอกนะมันก็มีข้อดีของมันเองเหมือนกันแล้วเราก็มองกลับไปที่ตัวตนของเราอะที่ไม่มีสติเรียกว่าอย่างนั้นละกันแล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่น่ารักเลยว่ะ พี่พลก็เลยจะเป็นคนหนึ่งที่ อาจจะใช้โซเชียลมีเดียในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ส่วนตัวน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีใจหรือเสียใจจะไม่มีการโพสต์ว่าแบบเหนื่อยเหลือเกินจะไม่มีการโพสต์หน้าจอดำหรือจะไม่มีอะไรพูดอย่างนี้พี่พี่จะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ที่ตัวเราเองเราไม่จำเป็นต้องแบบ เป่าประกาศให้โลกรู้ว่าตอนนี้ฉันหดหู่เหลือเกินหรือต้องการคำปลอบโยนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับทุกอย่างพี่จะโพสต์ให้เป็นแค่ information คุณแม่เสียอะอยากรู้อยากแจ้งให้คนมานะว่าเดี๋ยวมางานได้นะครับวันนั้นวันนี้ก็จะโพสต์แค่นั้นมันก็ไม่รู้นะว่ามันจะเรียกว่าปลงหรือมันจะเรียกว่าอะไรได้ได้หรือเปล่าแต่พี่ว่าพี่มองเห็นความจริงมากกว่า นะครับหรือว่าในเรื่องของการดูแลตัวเองที่เมื่อกี้เกริ่นขึ้นมาว่าอยากถามพี่คนก็เลยวกกลับมาว่าเอ๊ะพ่อเราตายด้วยอะไรแม่เราตายด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เราไม่อยากติดเตียง
อ
เราไม่อยากจบชีวิตในแบบนั้นพ่อเราไม่สบายตอนอายุเท่าไหร่ใกล้ๆกับเราแล้วนะอย่างเงี้ยพี่พลจะรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่ต้องอยู่บนนั้นนะอยู่บนเตียงเฉยๆเนี่ยเป็นสิบปีอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดถามท่านได้ท่านจะอยากไปหรือท่านอยากอาจจะอยากอยู่แต่ตัวเราเองอะตอนที่ถามกลับมาแล้วว่าถ้าพรุ่งนี้เราต้องไปเรายังทำใจไม่ได้เลยต่อให้คนมาบอกเปลี่ยนบ้านใหม่เพราะฉะนั้นเรายังอาจจะต้องการอยู่ในรูปแบบของผักมากกว่าการไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงครับเพราะฉะนั้นพี่พลก็เลยกลับมาที่ต้นตอของมันก็มีความรู้สึกว่าอย่าตามใจตัวเองมากเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่เรากันได้เราก็กันอะไรเงี้ยครับก็เลยกลับมาในเรื่องของดูแลตัวเองว่าออกกำลังกายให้เพียงพออย่าอ้วนเกินไปอะไรเงี้ยครับพี่เป็นคนที่ทำอาหารที่บ้าน
ืม พวกสาร อ่า
บ่อยกว่าทานข้างนอกคือพยายามจะ limit ว่าทานข้างนอกแบบอาทิตย์นึงไม่เกินสามครั้งอะไรเงี้ยครับที่เหลือก็ทำอาหารทานเอง
ผักอะไรไม่ต้องปลูกเองเลยไหมพี่พลต้องขนาดนั้นเลยไหมคะ
โอ้ไม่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 ยังไม่มีเวลาขนาดนั้นแต่พี่ว่ามันก็เป็น concept ที่ดีนะครับแต่ก็คือพอเรายังอยู่ในสังคมเมืองเงี้ยครับเราก็มีความรู้สึกว่าเอ่ออย่างหนึ่งเรามีเพื่อนก็ดีเพราะฉะนั้นก็คือว่ามีเพื่อนพี่ที่แบบเลี้ยงไก่แล้วเอาไข่เองเราก็ไปเอาไข่จากเขาบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ถามว่าซีเรียสขนาดนั้นไหมไม่ไม่ไม่ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าในในเรื่องของพวกออร์แกนิกอะไรเงี้ยพี่พลเชื่อนะหมายถึงถ้าเปิดเลือกได้ซื้อตรงนั้นได้ก็เลือกแบบนั้นแต่ถ้าเปิดสมมติมันจะทำให้ชีวิตลำบากมากก็ไม่เป็นไรแต่จะเชื่อในเรื่องของพวกแบบว่าอย่าทานน้ำมันเยอะอย่าทานเค็มเยอะอย่าทานหวานเยอะหรืออะไรเงี้ยครับพยายาม
อ๋อ
balance ลดตรงนั้นมากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่ายังติดกับเรื่องของความอร่อยไหมติด
อืม
กลางคืนดูหนังก็แบบว่าโทรสั่งเมเจอร์ป๊อปคอร์นมากินหรืออะไรเงี้ยแต่ก็คือจะ balance ไงว่าไม่คือสมัยถ้าเกิดเราเด็กๆเราอาจจะกินแบบนั้นได้วันเว้นวันณตอนนี้ก็คือให้มันเป็นโอกาสพิเศษแล้วกันว่าอุ้ยคืนนี้อยากนอนดึกๆแล้วแบบว่าดู Netflix เอออยากกินขนมอร่อยๆแต่ก็ให้มัน limit อยู่ที่ที่ตรงนั้นแล้วก็รู้แล้วว่าชีวิตช่วงที่เหลือของสัปดาห์นะต้องทำตัวดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่า balance กันเท่านั้นแหละ
ไม่ตึงมากไม่ถึงขั้นแบบ
ไม่ตึงไม่ตึงเพราะตึงแล้วอยู่ไม่ได้
อันนี้ไม่กินอันนี้ไม่ได้
ไม่ตึงเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าณตอนเนี้ยอายุห้าสิบต้นๆเนี่ยครับพี่พลว่าก็หย่อนหย่อนได้แต่เชื่อว่าถ้าสมมติไปอีกสักห้าปีสิบปี ก็ต้องเปลี่ยนมากกว่านี้
อืม
ซึ่งการที่เราค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยครับมันดีกว่าที่ว่ามาวันหนึ่งแล้วหมอบอกว่าแย่แล้วอะไรเงี้ยค่า ค่านู่นค่านี่ค่า แอล ดี แอล ของคุณมาเท่านี้แล้วคุณต้องหยุดอย่างนี้อย่างนั้นพี่พลว่าอันนั้นน่ากลัวกว่าเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราดูแลตัวเองก่อนที่หมอมามาบอกให้เราต้องดูแลพี่พลว่าดีกว่า
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแลตัวเองเลยคือเรื่องแบบสารเคมีเกี่ยวกับการทำสีผม
ครับ เรื่องของสีผมเอาจริงๆก่อนหน้าที่ผมจะเริ่มขาวเนี่ยครับย้อมผมสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะครับสมัยก่อน
อืมก็ทำสีมาก่อนเหมือนกัน
ย้อมทุกอย่างนะครับ ทำอะไรที่เด็กๆทำมาหมดแล้วครับเจาะนู่นเจาะนี่เจาะหมด ทั่วไปหมดแล้วนะครับแต่สักเนี่ยยังไม่เคยสักนะครับคือส่วนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าลึกๆนะครับเบื่อแล้ว
อ๋อ
อันที่สองก็คือว่าผมผู้ชายยาวเร็วมากพี่เป็นคนที่ไม่ติดช่างผมเลยคือใครตัดก็ได้เชิญเลยครับใครอยากตัดผมก็ได้เพราะว่าสองอาทิตย์ก็ยาวแล้วเปลี่ยนทรงได้แล้วเพราะฉะนั้นก็คือว่าข้อเสียของผู้ชายเวลาย้อมผมเนี่ย มันก็จะเห็นโคนใช่ไหมครับอันนั้นอ่ะก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกว่าลองปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่าแล้วลองดูมันไป
อ่า
มันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้พี่พลมีความรู้สึกว่าถ้าเราส่องเราส่องกระจกแล้วเรายังรู้สึกว่าเรารักตัวเองก็พอละจบแค่นั้นแหละเลยคนอื่นเขาก็จะ รักเราตามด้วยแหละถ้าเกิดเขาเห็นว่าเรามีออร่าที่เรายัง happy อยู่เรายังยิ้มแย้มเรายังดูแล้วเป็นคน มีความสุขนะครับสุขภาพจิตดีก็ก็เท่านั้นเลย
อืม
นะครับแต่ก็คือในอนาคตถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดจะต้องมีงานที่เขาอาจจะต้องขอตรงนี้อย่างนี้จริงๆหรืออะไรเงี้ยพี่พี่ไม่ได้ limit ว่าแบบห้ามมาแตะผมฉันหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เป็นเป็นลักษณะของไลฟ์สไตล์ด้วยมากกว่าที่พี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำอาหารเพราะฉะนั้นก็คือ skill ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็ดูแลรักษาว่าแบบไม่ได้อ้วนเพละหรืออะไรอะไรอย่างนั้นมากกว่าครับ
อืมแสดงว่าถ้าเป็นเรื่องงานถ้าจำเป็นจะต้องให้ทำสีนั้นสีนี้พี่พลก็ก็ได้ใช่ไหมคะตามความเหมาะสม
ไม่หมายครับ ตามความเหมาะสมใช่ครับเท่านั้นเอง
ไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอเคมีโดนผมไม่ได้เลยสารเคมีโดนผมไม่ได้เลย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นบางทีอย่างเงี้ยครับเหมือนถ้าเหมือนมาทำงานแล้วจะเรารู้แล้วว่าวันเนี้ยเราต้องอยู่ในสภาพที่เป็นผู้เป็นคนทั้งวันเงี้ย <laughs> เราก็จะบอกช่างผมเลยบอกว่าใช้สเปรย์ได้นะครับเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าชีวิตพี่ตอนเนี้ยดันโชคดีคืองานที่ต้องอยู่หน้ากล้องหรือที่ต้องแต่งหน้าทำผมจริงๆเนี่ยสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสามวันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเรามีเวลาพักเงี้ยเวลาที่พี่ไปตัดผมช่างผมก็ถามปกติคุณพลเซ็ตผมไงบอกไม่เซ็ตอะไรเลยเพราะในวันที่ผมต้องทำงานผมจะไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่อะไรเลยเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปเราไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่าให้ตรงนั้นแหละมันเป็นช่วงที่ช่วงที่เบรกของเราสบายๆครับ
อ่า อื ม แต่ดูดีค่ะเป็นคนที่สีแล้วดูดีพี่พล
ขอบคุณครับ ครับผม
ละคร
ละคร
โปรเจกต์ใกล้ๆที่ยังมีเรื่องอะไรไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับผมว่างมากติดต่อเข้ามาได้นะครับก็มีเวลาครับไม่ได้ถึงกับอะไรยุ่งมากคือคนทำอาหารนะครับมันจะมี
อ๋ อ
period ของความยุ่งอะครับอยู่เป็นช่วงๆส่วนมากก็คือจะอยู่ตรงช่วงเวลามีงานอาหารเนี่ยครับไทเฟกแมคโครโฮลิก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอีเวนต์นะครับมันดาราออกอีเวนต์มันก็จะกลายเป็นอีเวนต์สำหรับพ่อครัวมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็จะยุ่งเป็นช่วงๆเท่านั้น
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ